ายดีพี่น้องโปปายเมื่อสกุลสคนพี่น้องเมื่อนี้กลับมาพบมาพ่อกบน้องอ้วนคือเก่าพี่น้องสิพาไปเบิงเห็ดเนาะพี่น้องเนาะบป้พูว่ามันคือเห็ดหยางเนาะพี่น้องเนาะแล้วดูฝนแบบนี้เนาะเอากระพู่คือกันพี่น้องดีเฮาไปเบิงกำกันเลยพี่น้องโปอยู่พีกับมันพี่น้องบักเลยไล่ในคันว่าเอากระได้อยู่พี่น้องเนาะเบิงหฮาหาเบิงพูมันเน่ากับมันเน่าพี่น้องเพราะมันถือฝนพี่น้อง ลอถือฝนห้ามใช่มันมันกันน่ามุน,น,น,นลลหนูพี่น้องเนาหลักลายๆพี่น้องอยากกินเดีพี่น้องแต่บู้ว่ามันสิกินได้หรือบู้หนูพี่น้องพอเกิดมาหากะเฮนเนาะบุญอยู่บุญกับมันเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดนี่มันก็ไม่หลายสนิทนพี่น้งเวลาเอาไปหาเห็ดนี่บางบางเห็ดมันก็คือเห็ดกินนี่แหละแต่เอาไปเอามาบ้านเอาไปทำคนอยู่บ้านเหรอข้าเจ้ากับบู่พ่อสำนพี่น้งว่ามันคือเห็ดกินหรือบอไม่แต่ทำอา้เท่าเนาะผู้าผู้แกเนพี่น้อง พ่อท <Vander> ้าผูกแกเพราะว่าข้าเจ้าหู้เนาะพี่น้องเขาเกิดก่อนเขาก็ต้องหู้เนาะเพราะว่าเขาเคยผ่านมาก่อนเนาะเคยผ่านการหาเห็ดมาก่อนพี่น้องโอ้เห็ดปลวกเนาะพี่น้องเขอยากว่าถึงเลยเห็ดปลวกนี่โอ้ข้าเจ้าไปห้าอยู่บ้านนี่เนาะเฮาไ่ได้มีเวลาไปห้าเนาะพี่น้องเพราะว่าเอาโมแต่สักให้เนาะพี่น้องข้าเจ้าผู้สักแล้วแต่โดนเนาะข้าเจ้าก็ไปห้าเห็ดเนาะพี่น้องห้าเห็ดปลวกนี่เอามาคายเนาะพี่น้องคนสามนึงอ่า เจ็ดแปดสิบพุ่น้องพี่น้องเนาะกับเจ้าคายเฮ้าบ่ได้ไปดอกพี่น้องเลยเฮาคาเวียกเนาะพี่น้องขึ้นมู่แต่ซักให้พี่น้องเพราะว่ามันซักให้มันท่านยามฝนเนาะพี่น้องเนาะทางกายยามฝนลราเข้ากับโบงามพี่น้องเลยมันมีเห็ดกล้วยนำพี่น้องขันไป่หอดอ่าหอดให้เฮานะขันบ่มีไผ่ฮาก่อนก็ต้องได้เนาะพี่น้องเห็ดกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยเห็ดคีมันต้นน้องพี่น้องได้น้องพี่น้องข้าเจ้าเคยห่าไปเศ้าได้น้องพี่น้องเนาะแต่เฮาบู้ว่าเห็ดนี่มันเกิดจากยางน้องพี่น้องเห็ดตัวนี้น้องพี่น้องเห็ดตัวผู้เฮาอัดคลิปให้เอฟซีทุกคนเบิ่งนี่น้องพี่น้องเฮาบู้ว่ามันเกิดจากยางเนาะ ทันอ bon. ่านิษฐานได้ว่ามันเกิดจากนั่นจากนี่เฮาก็วู้ว่ามันเป็นเห็ดกินหรือว่าเห็ดเห็ดเมาหนูพี่น้องเนาะนี่แหละสาเหตุอ่าเฮาบุก้าหนูพี่น้องเฮาบุก้ากินเห็ดเพราะว่าเฮาบุู้าหนูพี่น้องถ้าเฮาบุก้ามันเป็นเห็ดกินเฮาก็ต้องเอาอยู่แล้วพี่น้องอยู่เพื่อนกับพวกมีหากินหนูพี่น้องอ่าไปแต่เวียกเนาะก็เลยพวมีเวลาหากินพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องมาแต่ให้แต่สวนกาเลี้ยงงัวตอพี่นออ้อยบ่ได้มีเวลาหากินคือมูคูด่ดอกพี่น้องเมื่อยพี่น้องเนาะพี่นอ้อง,อ,ง,อ,งอ๋อนี่กะโอ้เห็นดำดำนี่เนาะพี่น้องเห็นมากดำดำที่มันกองกองอยู่ ก่อนขี้ดินเนี่ยมันคือมักว่าเดี๋ยวพี่น้องบางคนก็เออหน่อไม้ห้าเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเหมือนยู่ติดกับอ่าเห็ดเนาะพี่น้องเฮาบังเอิญมาเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องแล้วก็เห็นเห็ดหน้าพี่น้องแต่เฮาเฮาก็คิด้ยุ่งหนาะพี่น้องว่าเฮาอยากเอาเนาะพี่น้องเฮาอยากเอามากินเนาะพี่น้องเนาะนี่เดี๋พี่น้องนี่เฮาอยากเอามากินพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่ามันคือเห็ดหยังเนาะพี่น้อง พูฮู้มันเห็ดกลิ่นหรือว่าเห็ดเมาของพี่น้องเนาะนีะ่ฮะไปเบิ้งอ่าบอนอื่นอย่พี่น้องมันก็นยังมีล่าอยู่เนาะหมู่มันเนาะพี่น้องฝุ่นเด้พี่น้องแบบลายเนาะนี่นี่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเอฟซีพูดอะที่หู้จักว่ามันคือเห็ดแบบใดก็อ่าอย่าลืมคอมเมนต์เด้อพี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันแน่พี่น้องอยากพู้เนาะพี่นอ้อ,นนองเนาะ เกิดมาเ่า <tu> ก <i ro> ็เคยเห็นเพียเดียวนี่เราพี่น้องเห็ดแบบนี้เพราะว่ามันระดูฝนเราเห็ดแบบใดมันก็ออกเราพี่น้องเนาะมันยังมีอีกลาย้องฟุ่นพี่น้องอืมยังมีอีกลายเราพี่น้องว่าสิเด็ดกินแต่กระยานแน่พี่น้องย่านเมาเราพี่น้องเนาะเพราะว่าหฮายังเป็นเด็กน้อยนะพอเ่าบูฮู้บ่มันคือเห็ดแบบใดเราพี่น้องกันว่าสมัย คนสมัยจะไม่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่นะขเขาจ้าอาจสีหูอยู่น้ำพี่น้องเนาะว่าเขาเคยเห็นน้ำพี่น้องเนาะเฮาเขาบเ,เคยเห็นเฮาก็เลยบูหูน้ำพี่น้องเป็นตายากินนี่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะพี่น้องมันเป็นตุ้มน้ำพี่น้องนี่มันกําลังเป็นตุ้มหรอมันยังบ่ทันบานน้ำพี่น้องเนาะ มันออกมีส่วนมันต้นเข้าเราหนุนไปน้องเนาะนี่กับม่านนี่หนุพี่น้องเนาะ เห็ดสนิทใยเนาะแบบนี้พี่น้องเดเเาด็ดเด็เดให้เบิ่งมันเป็นเห็ดแบบใดเห็ดสีเหลืองๆนี่อยากกินกับย่านเบือพี่น้องนี่โบฮู้มันคือเห็ดกลิ่นหรือว่าเห็ดเบือพี่น้องนี่นี่ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ มันกับอ่อนๆนอ้พี่น้องมันไม่ได้แข็งเราะลักษณะมันรู้ว่าจะเห็ดปูกเห็ดยางก็ออกเนาะเพราะว่ามันถือฤดูมันเลยเนาะระดูโฟนแบบนี้นาะพี่น้อง ม่แต่เฮ็ดคลิปน้พี่น้องบพาท่านเห็นสมองงวเขาออกทางน้พี่นอ้องสำหรับคลิปน้องอ้วนก็ขอจบสำนีน้วพี่น้องถ้าบ่พิาพาทประการใดก็ต้องขอโทษขอไปนํำพี่น้องในเด้อพี่น้องใครที่มาคลิปน้องอ้วนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนให้คลิปตอนต่อไปพี่น้องใครอยากให้น้องอ้วนให้คลิปแบบใดอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ซองผูเรียนได้เลยพี่น้อง เอาเขาจบซัมเน่แน้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศมือนี่คือฝนชิตกเองแล้วนะพี่น้องเนาะบายบาย